สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะก็วันนี้บอกทุกคนก่อนเลยว่าคนคนนี้เนี่ยเรารอมานานแสนนานแล้วเรารอโซโล่เดบิวต์ของเขามานานแล้วก็คือ SOOJIN นั่นเอง วันนี้เนี่ยได้เดบิวต์เป็นทางการแล้วได้โซโล่ทำโซโล่เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วเนาะก็ เราบอกเลยว่าเราอะชอบเขามากเราชอบแบบ เรารู้สึกว่าเวลาเขา perform บนเวทีอะเราไม่สามารถละสายตาจากเขาได้ แล้วเรารู้สึกว่า inner ของเขาอะการแสดงของเขาสีหน้าของเขาอะไรอะ น้ำเสียงของเขาต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาคือแบบ Queen of Sexy Vibe คนหนึ่งเลยอ่ะ เออ จริงๆนะ แบบ ชอบมากชอบมากคนคนนี้แล้วก็เออเป็นเวลานานแล้วที่เรารอเขาแบบจะปล่อยผลงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ย ตอนแรกเราคิดว่าโอ้คงหายไปแล้วอะไรเงี้ย แต่พอเปิด IG เราเริ่มแบบเอาแล้วเอาแล้วใจใจมาแล้ว แล้วเนี่ยพอเปิดปล่อย teaser ก็ปล่อยแบบไม่ทันตั้งตัว เราก็แบบเอ้ย SOOJIN มาแล้ว SOOJIN มาแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งพอเรารู้ว่าเขาจะเดบิวต์เนี่ยเราก็แบบคาดเดาต่างๆนานาว่าเฮ้ย SOOJIN จะมาแนวไหนอะไรอย่างนี้ใช่ปะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็น iconic ในเรื่องของแบบว่า inner เซ็กซี่ของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ทีนี้พอเขาปล่อย teaser นู่นนี่นั่นมาเราก็ลองดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย SOOJIN น่าจะทำเพลงที่มันมีแบบกลิ่นอายของตะวันออกปะแบบว่า feel แบบ costume เออหน้าผม makeup ทรงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบว่า ซึ่งถ้ามาแนวเนี้ยจะบอกเลยว่า ถูกจริตเรามากเราชอบ แต่ก็ต้องไปดูเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแลซึ่ง SOOJIN อะ เดบิวต์ด้วยเพลง AGASSY เนอะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว3 2 1ไป้ายอุ้ยเพลงสั้นมาก
꽃은 피고 져요.
อืม ดูมีเสียงเครื่องดนตรีเก่า
사 랑 그런 거 몰 라 요.
ๆ โอ้ยคิดถึง SOOJIN มาก
춤 을
ว้า
춰 요.
อืมดู setting ดิ ก็เป็นแบบแนวตะวันออกอะ
붉게 물든 꽃들 사이에 내려앉은 나비처럼 라라라 나풀댄 내 옷 깃 에
setting นี้สวยจัง มันเป็นสีแดงกับสีดำแบบ
날개 짓 하 는 날 라라라 꽃은
สวยอะ SOOJIN ยังเหมือนเดิมเลยอะ
져요. 사랑 사랑 그런 거 몰라요. 난 춤을 춰.
เป็น hook dance คอนเซ็ปต์เข้ากับ SOOJIN มาก เพลงดูแบบ จดจำง่ายดีอะแบบ
붉 게 흐드러진 머리 꽃잎에 우리 를 가 려 내
ติดหูอะ มีท่อนให้จำอะไรเงี้ยเอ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 น่ะ
닿지 못한 채 아스라이 기운 마음속에 다가서게 돼. Your la la la.
MV มีความเป็นแบบ dance performance เยอะเลยนะ เรารู้สึก
사랑 사랑 그런 거
แบบสัดส่วน part dance ดูเยอะมาก
춤을 춰.
อุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ กิมมิกป่ะแดนเซอร์ โอ้สวยมาก เอาแบบ คืออะไรอ่ะ ดอกไม้อ๋อหินสีแดง มาล้อมที่เต้น แต่ setting เลิศมากทั้งในกล่องทั้งนอกสถานที่อ่ะ
내 눈가에 맺히는 your light 설빛 들려
คิดถึงเสียงSOOJINมาก
내 어깨 너머로 불어 와
เออ เล่นกับผ้า
이대로 그저 몸을 맡겨. 아리떠 나가
เออ โอ้ยฮุกสุดท้ายแอบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยน beat อยู่ ว้าวสวยมากเมื่อกี้ โอเค AGASSY SOOJIN โซโล่เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ทุกคนจะบอกว่า เดี๋ยวนี้เพลงเคป๊อปเขาหายากเริ่มน้อยแล้วที่จะทำเกิน 3 นาทีอ่ะซึ่งSOOJINอ่ะ2นาที50แต่เรารู้สึกว่าเพลงมันกลมกล่อมแล้วก็ครบมาก ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ฮะ จบแล้วหรอ เรารู้สึกว่าเพลงมันครบแบบ รู้สึกว่าขึ้นแล้วก็ลงได้พอดีสำหรับเรามากจนเราแบบฮะนี่เพลง2นาที50ตอนแรกนึกว่าจะรู้สึกว่าขัดจบเร็วกว่านี้อะไรเงี้ย ก่อนอื่นเลยเรารู้สึกว่าเราดีใจ happy มากที่เรามีโอกาสได้เห็นโซโล่เดบิวต์ของSOOJIN เพราะก่อนหน้านี้เราไม่รู้เลยว่าเขาจะแบบจะกลับมาในแบบทำงานในวงการเป็นไอดอลอีกไหมเนี่ยแต่ในที่สุดก็เนาะกลับมาก็ดีใจมากแล้วคิดว่าแฟนๆแฟนคลับSOOJINน่าจะดีใจมากเหมือนกันส่วนตัวเพลงเรารู้สึกว่าเหมือนที่เราบอกไปเลยรู้สึกว่าเพลงง่ายมากหมายถึงว่าเพลงไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแล้วก็ติดหูด้วยแล้วก็มีท่อนให้จดจำคิดว่าทุกคนฟังก็จะต้องแบบเอามือขึ้นมาแล้วก็เอ เอ เอ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็คอนเซปต์บอกเลยว่าSOOJINมาถูกทางมากแล้วรู้สึกว่าเดบิวต์ด้วยเพลงนี้คอนเซปต์แบบนี้รู้สึกว่ามันเข้ากับSOOJINอะภาพแบบรู้สึกว่าชอบแบบคือเขาแบบเขาเป็นคนที่เซ็กซี่แต่เขาไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้แบบเซ็กซี่จัดๆหรือว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเซ็กเอฟเฟกต์สูงมากแต่เขาเป็นคนที่แบบว่าเซ็กซี่ผ่านการแสดงอะทุกคนนึกออกปะคือเขาใบหน้าเขาก็หวานสวยแบบมีความ innocent แต่มันเป็น innocent ที่แฝงความแบบเซ็กซี่ไว้ซึ่งเรารู้สึกว่าเซ็กซี่แบบนี้เป็นเซ็กซี่ที่น่าค้นหาซึ่งSOOJINมีคุณสมบัตินั้นแล้วแบบพอมาอยู่ในคอนเซปต์แบบเนี้ยที่มันมีความเป็นแบบตะวันผู้หญิงตะวันออกเราเลยรู้สึกว่ามันยิ่งแบบน่าค้นหามากขึ้นเอามาทุกคนก็ฝากโซโล่เดบิวต์ของSOOJINด้วยทุกคนเนาะไปตามกันเดี๋ยวน่าจะขึ้นไลฟ์เนาะลองไปหาดูก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิป reaction นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย